เป็นปกติวิสัยเสมอต้นเสมอปลายกับสันติภาพ อินทรพัฒน์
20 มิถุนายน 2567 เวลา 11:30 น.สันติภาพ อินทรพัฒน์ สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดน่าน ปี 2543 ถึง 2549 อุปนายกสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทยภาคเหนือ พร้อมด้วยนายกสมาคมและคณะกรรมการสมาคม เข้าพบนายวันมูหะหมัดนอ มธา ประธานสภา เพื่อรายงานผลการจัดกิจกรรมของสมาคม ณ ห้องรับรองท่านประธานสภา อาคารสัปปายะสภาสถาน เลขที่ 1111 ถนนสามเสน แขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร และในวันเดียวกันนั้นเวลา 14 นาฬิกา สันติภาพ อินทรพัฒน์ ได้เข้าร่วมประชุมประจำเดือนของสมาคมสมาชิกรัฐสภาไทย ณ ห้อง CB 310 ชั้น 3 อาคารสัปปายะสภาสถาน เลขที่ 1111 ถนนสามเสน แขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพ ภารกิจเพื่อสังคมและส่วนรวมคือหน้าที่ อีกหลากหลายภารกิจที่ได้สนับสนุนพี่น้องประชาชนและองค์กรต่างๆ ด้วยความเต็มใจยิ่งเพื่อมุ่งหวังในการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจากใจสันติภาพ อินทรพัฒน์ สมาชิกวุฒิสภาปี 2543 ถึงปี 2549 และประธานมูลนิธิสันติภาพ